สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับ
ค่ะ
พี่ตูนนี้แต่งตัวสวยเลย
<laughs>
นี่นี่มาทำรอบนึงกลับไปอาบน้ำแล้วใช่ไหม
ค่ะ กลับไปอาบน้ำเพิ่งมา
ใช่ วันนี้ตามที่นัดหมายกันไว้ครับเพื่อนๆครับ จะพามาดู เอ่อพี่แตนทำขนมเทียนเนาะ
ค่ะ
ทั้งไส้เค็มไส้หวานเลยนะ
ค่ะ
นี่เพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกกี่วันจะจะเข้าตรุษจีนแล้วเนี่ย
วันอาทิตย์เป็นวันจ่ายค่ะ
อ่าอันอันนี้วันนี้วันพุธ
ใช่ค่ะ
ใช่คลิปมีคลิปออกไปอันนึงแล้วที่ที่ถ่ายเมื่อวานเนี่ยประเป่าประกาศไปแล้วล่ะ
อ๋อค่ะ
แต่แต่คลิปนั้นจะออกบ่ายสามโมงวันนี้
อ๋อค่ะ
แต่เราบอกอีกทีก็ได้ตอนนี้ก็พี่แตนก็เริ่มให้สั่งจองแล้วเนาะ
ใช่ตอน
ขนมเข่งขนมเทียน
ตอนแรกไม่ได้ให้สั่งจองเพราะมันไม่มีคนห่อ
อ่าแต่
ตอนนี้เราหาคนห่อมาได้สามคนแล้วก็
อ่า
ก็พอรับออเดอร์ได้แต่ว่าออเดอร์หนักๆไม่ได้รับ
ใช่ใช่ ฮะ แต่แต่ว่าเราก็กำหนดว่าเนี่ยตั้งแต่บัดนี้
ค่ะ
ไม่น่าเกินวันเสาร์
ค่ะ
วันเสาร์ก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าวันอาทิตย์วันจ่ายมันก็จะจะ
ถ้าวันอาทิตย์ก็มาหน้าร้านได้เลย
สั่งวันนั้น เพราะเราขายเป็นวันสุดท้ายแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อ่า อ่ะ
ค่ะวันนี้เรา
วันนี้เราเริ่มอะไรก่อน
ทำไส้หวาน
ไส้หวานก่อนนะอ่า
ไส้หวานนี้เราทำเยอะหน่อยนะคะ ทำทีละห้าโล
อ๋อ
แต่จะบอกสัดส่วนแล้วเพื่อนๆก็ไป ไป ไปทอนเอาเอง
ใช่ใช่
มะพร้าวห้าโลเราใช้น้ำตาลปี๊บสามโลค่ะใช้น้ำมะ
ครับ
น้ำตาลปี๊บน้ำมะ
อืม
น้ำตาลปี๊บมะพร้าว มันจะได้หอม
อ่า ก่อนก่อนมาเนี่ยไม่ได้ติดไมค์เพื่อนเพื่อนไหนได้ยินมั่งไม่ได้ยินมั่งนี้เอาไมค์ใส่ให้พี่ตูนเลย
ค่ะ
<laughs> แล้วก็พี่แตนพูดไม่ค่อยเก่ง ก็เลยมาเอาพี่ตูนดีกว่า
อืม
จะได้ชัดๆแต่ว่าส่วนมาก เอฟ ซี ก็มาซื้อเนาะ
ค่ะ
แต่เราให้เห็นว่าเนี่ยเราทำแบบเนี้ยมันน่าทานไหมล่ะ
ค่ะ
พี่ตูนว่าไปเรื่อยๆเลยนะใส่ไมค์ได้แล้ว
ค่ะ
ผมกลัวไม่กลัวเสียงค่อยแล้ว
อืม ใช้น้ำตาลมะพร้าว มันจะได้หอม
อืม
ต้องเคี่ยวให้น้ำตาลมันได้สีก่อนนะคะ
อ่า อันนี้เราเราจะทำปริมาณเพื่อไปทำ แป้งห้าโล
ใช่ค่ะ
อะไรนะเห็นพูด
ใช่ มะพร้าวห้าโล
อ่ามะพร้าวห้าโล
ไส้หวาน
เอาห้าโล
แล้วเกลือ
เกลือ
เกลือช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนครึ่ง
อืมน้ำตาลกี่โลนะ
น้ำตาลสามโลค่ะ
สามโล
น้ำตาลมะพร้าวสามโล เกลือ ใช้ช้อนโต๊ะนะ มีช้อนครึ่ง
ได้ ได้ครับ ก็ตามที่เห็นนั่นแหละครับ
เดี๋ยวเราผัดไปเรื่อยๆให้มันได้สี
อืมไฟอ่อนแก่ยังไงจ๊ะเนี่ย
ไฟกลางค่ะ
ไฟกลาง ให้ได้สี อันนี้ทำไส้หวานให้ดูแล้วเดี๋ยวมีทำไส้เค็มให้ดูไหม
มีค่ะ
อ่าเดี๋ยวค่อยดูไส้เค็ม แต่จริงๆอ่ะเมื่อปีก่อนก็มีคลิปแต่ว่าชัดเจนไม่ชัดเจนอ่านี่ทำให้อีกพี่ตูนบอกเดี๋ยวทำให้ชัด
ค่ะ ใช่ ทำให้บอกสัดส่วนแน่นอนไปเลย
ๆใช่ คราวที่แล้วแม่อาจจะพูดไม่ ไม่เก่งไม่ชัดไม่ได้ติดไมค์ตอนนี้เริ่มมีคนโทรเข้ามาแล้วใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้เริ่มมีคนโทรเข้ามาแล้ว
มีโทรมาสั่ง
บางคนก็ซื้อไปไหว้บ้างแล้ว เพราะว่าวันพุธเป็นวันส่งเจ้าขึ้นสวรรค์
อ่า อ่าพอเริ่มเริ่มกันละ คือเฉลยว่าปีที่แล้วน่ะเราเกิดขัดข้องทางเทคนิคโดนเบี้ยวใช่ไหมโดนเบี้ยวคือคนที่จะมาทำอ่ะที่ว่าจ้างให้มาห่อเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช
เบี้ย่ว ก็เลยห่อไม่ทัน
ห่อไม่ทัน
เออ
ตอนแรกมีเป็นสิบคนเลย พอสรุปแล้วเหลือกันอยู่แค่สี่
เออ
สี่ห้าคน
<laughs> สมัครมาเป็นสิบเลย
คือ ใช
เสร็จแล้วเป็นยังไงไปหมดไม่รู้
่
แต่ว่าออเดอร์เข้ามาถล่มทลาย
ใช่
ก็ต้องฝากขอโทษไว้ตอนปีนี้เลยเนาะขอโทษปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ก็พยายามตอนนั้นก็ทำให้ดีที่สุดอะนะเราก็ส่งบ้าง
ค่ะ ตั้งใจมากเลยไม่ได้นอนเลยสามวันสามคืน
ใช่ เห็นได้ข่าวว่าฝันเลยนะ ฝันว่าคนมาสั่งตกใจตื่น <laughs> นี่เมื่อกี้เนี่ยก่อนพี่ตูนจะเข้ามาเนี่ยผมก็ตอบคอมเมนต์ไป เขาก็บอกว่าสั่งสั่งส่งได้ไกลแค่ไหนก็เลยให้เบอร์โทรศัพท์ไปละ ให้ข้อมูลตามที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยไปในคอมเมนต์ละ
ค่ะ
ก็ให้ชม
อยากจะส่งต่างจังหวัดนะ แต่ว่าค่าส่งมันแพงมากเลย เมื่อครั้งที่แล้วส่ง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วส่งไป อะไรนะ ส่งไปไหนนะทองอิน
ใต้เลยเนาะ
ส่ง ไปดอนเมืองใกล้ๆเนี่ย เราไปส่งรถตู้ให้
เออ
เรากะว่าเขาน่าจะเอาสักห้าสิบบาทอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าคนนั่งไปก็แปดสิบบาทร้อยหนึ่ง
อืม
แต่เขาเอาขนมถุงหนึ่งเขาเอาค่าส่ง สองร้อยแพงยิ่งกว่า
แพงกว่าค่าขนมใช่
แพงกว่าคนนั่งไปอีกอะค่ะ
ก็ก็เดี๋ยวนี้อย่างนี้พี่ตูนเอ่อให้เขาตก คือเราต้องบอกว่าถ้าถ้าไกลมากอ่ะ ไกลมากกว่าที่เราจะรับผิดชอบอ่ะคุณต้องจ่ายค่าส่งเอง
สงสารคน
เราเราเปล่าเราก็กำหนดกำหนด ระยะทางเด็ ว่าอะไรนะประมาณสามสี่หรือห้ากิโลอะไรอย่างนี้เราออกค่าส่งค่าส่งฟรีแต่ถ้าเกินนั้นคุณต้องไปจ่ายเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเขาไม่สู้ก็ก็ไม่เป็นไรก็ให้มามาซื้อหน้าร้าน เนาะ เอาอย่างนั้นดีกว่า
การเคี่ยวน้ำตาลนี้มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะ มันจะได้แห้งไวๆ ถ้าเราถ้าเราทำน้ำตาลละลายแล้วเราใส่มะพร้าวไปเลยอะกว่ากว่าจะกวนแห้งอะมันนานมากเลย
อ่าเทคนิค พี่ตูนก็บอกเทคนิคด้วย พี่แตนขี้อาย เอฟ ซี บอกเอ๊ะก็ไม่ค่อยบอกไม่หวงอ่ะไม่ใช่พี่แตนขี้อาย
ใช่ แม่ใจดีนะจริงๆแล้วแม่ใจดีมากเลย
แม่ขี้อาย แม่ใจดี ใจดีไม่ใจดี กระซิบให้แต่เคย เคยอะไรนะแตะเอียพี่โด้หลายพันน่ะ
<laughs>
เรียกแตะเอียว่าตรุษจีน
ใช่
ขายบอกพี่แตน ขายขนมเทียนก็ไม่กำไรจะมาแตะเอียอะไรโดโด้เยอะปีที่แล้วไม่กำไรเนาะ
ปีที่แล้วขาดทุน
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเรา
เราขี่รถ
วิธีไหนรู้ป่ะเพื่อไม่ให้ลูกค้า คือร้านเราไม่อยากให้ลูกค้าอะไรนะผิดคำอ่ะ
ค่ะ
ไปซื้อที่อื่นมาให้ เนาะ
แพงกว่าด้วย
ยอมยอมไปซื้อที่อื่นแล้วมาแล้วมาให้เขาทั้งทั้งที่เราแพงซื้อมาแพงกว่าที่เขาสั่ง
ไปเลือกเจ้าที่ดีที่สุด
ใช่ ก็เนี่ยเขาเรียกว่าความรับผิดชอบ
สั่งขนมเทียน เอ้ย สั่งขนมเข่งมาแล้วทีนี้มันขาดอ่ะ ที่บ้านหนูขายแค่สิบห้าบาทอ่ะ แต่หนูไปซื้อคู่ละสามสิบห้าบาทมาให้ลูกค้า
<laughs>
ไปซื้อเจ้าที่ดัง มาให้กลัวแบบได้ไม่ดีด้วยอะไรเงี้ย
คือ คือพูดง่ายๆแบบไม่ไม่คิดว่า เอฟ ซี โดโดจะมาถล่มทลายแบบนี้ไง <laughs> แต่รับปากไปแล้วก็ไม่กล้าไม่ไม่ปฏิเสธ ตอนนี้ปีนี้ก็เลยวางแผนกันให้ดีๆ
ค่ะ พอน้ำตาลเริ่มเหนียวเริ่มได้แล้วก็เอามะพร้าวลง
จ้ะ
อันนี้ห้ากิโลนะคะมะพร้าวอ่อน
เออมะพร้าว อ๋อแต่นี่ดูมันขาวสวยจังเลยพี่ตูน
ค่ะ เราให้เขา ขูดเอาไม่ถึงกะลาค่ะ
คือเราสั่งเขาเลยว่าเป็นเป็นเป็นทำขนม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เขาขูดขาวเนาะ
ค่ะ
บอกว่าทำขนมขูดขาว
บางที่มันถึงกะลา
ไม่ให้ถึงกะลาเพื่อไม่ให้มีสีกะลาติดมา สวยงามครับ
ตอนนี้ต้องเอาไฟอ่อนๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้พอกวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้ำในมะพร้าวมันก็ออกมาอีก
อ๋อ จ้ะ อ๋อ คือคือคือเพื่อให้น้ำในมะพร้าวมันออกมาทัน
ค่ะ
ว่ากับความร้อนเดี๋ยวมันจะไหม้
ลูกอินเอาทัพพีให้กันหนึ่งล้างให้ เออเออจะหลี
สั่งลูกน้องละลูกน้องทำไม่ได้ดังใจเดี๋ยวโดนตัดเงินเดือน <laughs> ลูกน้องหรือใครเนี่ยพ่อปลาใหญ่ เนี่ยโทรศัพท์เริ่มเข้าแล้วนะเนี่ยออเดอร์เริ่มเข้าแล้วเนี่ย รับโทรศัพท์แล้ว นี่ผมก็จะไม่ไม่ตัดคลิปนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆดังนั้นอาจจะซอยคลิปเป็น วิธีไส้หวานคลิปหนึ่งแล้วเดี๋ยววิธีไส้เค็มคลิปหนึ่ง แป้งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูประกอบกันเดี๋ยวผมตัดเป็น อี พี ดีกว่า เพราะว่าถ้าอยู่ในคลิปเดียวกันอาจจะต้องตัดทอน แล้วบางทีพอ คือผมไม่อยากตัดนะเพราะว่าในระหว่างทำเนี่ย พี่ตูนเขาบอกเทคนิคอะไรต่างๆไว้นะฮะ แล้วเพื่อนๆจะได้เห็นกะระยะเวลาอะไรได้เอาไปทำได้จริง
ของอินไม่เอาอันนี้ เดี๋ยว
กำลังกำลัง ออเดอร์เข้า
อันนี้มันเล็กมันไม่ถนัด
เอ๊ะตอนนี้สาขาหนึ่งก็ยังไปอยู่เหรอไปไอ้สาขาสองไปไหม
ไปค่ะ
อ๋อนี่แสดงว่าตั้งแต่ตีอะไรนี่ไปทำงานมาแล้ว เนาะ
ตีหนึ่งตีสอง
เดี๋ยวนี้งานหนักเปิดสาขา เปิดสาขาสองนั่งรับประทานได้ พี่เต้ไปเป็นผู้จัดการร้านอยู่ที่นั่นนะเพื่อนๆ
ค่ะ
ก็ยังคงคอนเทนต์ ราดข้าวสิบเก้าบาทสำหรับ เอฟ ซี นะ
ค่ะ
เนาะถ้าไปบอกว่าเป็น เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวก็ บอกพี่เต้เลย นะฮะ แต่ตอนที่ทำอยู่นี่คือสาขาหนึ่ง อยู่ที่ ตลาดเขาเรียกว่าชื่อว่าตลาดสินรวยดี ตลาดอยู่ปากซอยเพชรเกษม สี่สิบเอ็ด นะครับ
ใช่
สังเกตเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยเป็นห้าง สะดวกซื้อ ซี เจ
ค่ะ
มีลานจอดรถกว้างขวาง ขับรถมาไม่ต้องเลี้ยวเข้าซอยนะฮะ พอใกล้ๆถึงปากซอย สิบเอ็ด มองหาป้าย ร้านสะดวกซื้อ ซี เจ ก็เลี้ยวเข้ามาเลย ร้านพี่แตนก็อยู่ด้านข้างเลยครับ เอาแวบให้ดูเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเข้าเนี่ยเนี่ย ซี เจ อยู่นี่ฮะเลี้ยวเข้ามาที่จอดรถโล่งสบายกว้างขวาง จอดรถได้สบาย แต่ช่วงช่วงตลาดเปิดอะไรนี่อาจจะรถเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
ก็หมุนเวียนกันฮะอันนี้ก็ เอาไหมอย่างที่พี่ตูนบอกมันแห้งเร็วใช่ไหม
ค่ะ
อ่ามันแห้งเร็วถ้าเราเคี่ยวน้ำตาลนาน มันเข้ามันเข้าเนื้อมะพร้าวแล้ว อืม เพื่อนๆอย่าว่าผมพูดมากนะผมพูดมาติดไมค์แล้วก็พูดไปเรื่อยๆเพื่อกลบเสียงเพลงข้างๆ
อือฮึ
ไม่รู้มีเพลงเข้าหรือเปล่านะ <laughs> นี่ถ้า YouTube แจ้งไอ้นั่นอาจจะต้องเอา เอาเพลงของเราคลอคลอกลบเพลงหน่อยแต่ไม่น่าจะมีปัญหา พี่แตนมาแล้ว <laughs> นี่ครับ
เปิดไฟแรงหน่อยก็ได้นะคะแต่ว่าต้อง
อ่า
ไม่ละมือเลยคนเรื่อยๆเลย
อ่า พอพอเริ่มมาขณะนี้ก็เปิดพี่ตูนเปิดไฟแรงแล้วนะตอนนี้
ใช่ค่ะเพราะน้ำมะพร้าวมันเริ่มออกมาแล้ว
แต่ว่าไม่ละมือแล้วตอนนี้ต้องลุยละ ต้องคนตลอด จ๊ะเอ๋
มะพร้าวนี่ต้องผัดให้หวานถึงน้ำตาลนะคะแล้วมันจะเสียงอะยาก
อืม
ผัด ให้มันได้ที่ ให้มันหวานให้มันอะไรเงี้ยมันจะไม่มันจะไม่เสีย
อ่า เพราะนั้นเนี่ยผมเลยไม่ตัดคลิปไงฮะ ก็จะซอยคลิปให้เป็นหลายๆคลิปเพราะว่าเพื่อให้เพื่อนๆได้กะระยะเวลาได้ถูกอะ ว่าเนี่ยเขาผัดนานแค่นี้แค่นี้เนี่ยดูดูเวลาจากในคลิปก็ได้ครับว่าระยะเวลามันเท่าไหร่ จะได้ได้ประโยชน์กันจริงๆเนาะ คือดูจากสีได้ไหมพี่ตูนให้สีมัน
ดูจากสินะ
มันจะเข้มขึ้นกว่านี้ไหม
มันจะเข้มขึ้นค่ะเดี๋ยวเราต้องใส่แบะแซด้วยนะคะถ้าไม่ใส่แบะแซมันปั้นยากปั้นไม่
มันจะเข้มขึ้นนะ อ๋อ
ไม่ได้อะค่ะใช่
อ๋ออ๋อนี่ยังไม่จบนี่แสดงว่ายังไม่จบยังไม่จบ
ต้องให้แห้งก่อนแล้วค่อยใส่แบะแซ
อืม ใช้กล้องนี้ต้องติดไมค์ฮะไม่งั้นเขาดูดดูดเสียงรอบข้างเยอะ ดีเกิน ติดไมค์เพื่อจะได้ เอาเสียงเฉพาะตรงไมค์ที่เราติดไว้
จริงๆแล้วนี่ กวนเป็นครึ่งครึ่งชั่วโมงเลยนะคะเนี่ย
เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่อีกนานเหรอเนี่ย
ใช่เป็นครึ่งชั่วโมงเลยกว่าจะได้
<laughs> อ่ะมาดูกันไปดูกันไป ขนมเทียนก็จะในการผลิตก็เรื่องตอนปั้นปั้นนะเนาะปั้นห่อเนาะต้องใช้กำลังคนเยอะ
ห่อค่ะ ใช่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีคนห่อเป็นด้วย
อ๋อ อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมีคลิปสอนการห่อ ที่จ้างคนมาก็ต้องสอนก่อนเนาะ
ใช่ค่ะสอนแต่บางคนสอนง่ายมากเลยวันเดียวก็เป็น
อืม บางคนไม่ได้ก็
ใช่เมื่อวานนี้ก็สอนน้องชายกับสอนทองอิน ตูนอีกคนหนึ่ง ห่อก็ พอได้อยู่
อ่าเนี่ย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  ชวนคุยเริ่มแล้วนะเพราะว่าพี่แตน ไอยพี่พี่ตูน
บอกแล้วว่าอย่าละมือ
ใช่ใช่อย่าละมือเบาไฟ ชวนคุยหน่อย ดังนั้นเนี่ยต้นทุนเนี่ยมันก็มาจากการจ้างคนด้วยนะ
ใช่ค่ะจ้างแพงมากเลยคนห่อ
ใช่แล้วก็ต้องคนที่ทำเป็นด้วยมีฝีมือด้วยอ่ะ
ใช่
บางทีทำไม่เป็นทำไม่อะไรเราไปจ้างมาก็ ต้องต้องมาแก้งาน
ค่ะ
ต้องมาแก้งานเสียเวลาเพิ่มเข้าไปอีก มันแห้งลงด้วยนะมันก็เลย
ค่ะ
อ๋อถ้าไม่ใส่แบบแฟอย่างเงี้ยปั้นยากเนาะมันจะมันจะมันเป็นฝอยอยู่
ใช่มันก็ไม่ติด
หอมแล้วนะ
ค่ะ
ผมยืนตรงนี้หอมละ หอมน้ำตาลอ่ะ หรือบางทีปล่อยให้ไหม้ไหม้หน่อยๆมันก็ได้ความหอมอ่ะเนาะ
ก็ดีเหมือนกัน เมื่อวันนั้นผัด ทำ สามสิบโล เอาใส่ถาดวางไว้ลูกค้ามาขอซื้อบอกจะไปกินกับข้าวเหนียวมูน
ซื้อไส้เปล่าๆมันจะเหมือนอะไรเหมือนหน้าหน้าฉีกหน้ากระฉีกเหรอ
ใช่ กระฉีก ใช่
เหมือนกันไหม
น่าจะเหมือนกันนะหนูว่า
เออ อ๋อมันซื้อไปไปกินกับข้าวเหนียวมูนเลย <laughs> ก็น่าจะอร่อยเนาะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวอันนี้หวานหวานข้าวเหนียวราดน้ำกะทิ ข้นๆนะ เค็มๆหวานหวานอร่อย เออนึกตามแล้วก็น่ากิน เดี๋ยวมีคนมาซื้อเฉพาะหน้านี่ทำไง
ปีนี้ยังยังไม่ขายเป็นเรื่องเป็นราวว่าจะว่าจะทำขายอยู่บางทีลูกค้า
<laughs> เออเออ
ส่งแบบขนมไปยากเงี้ยถ้าส่งไปแบบไส้โลครึ่งโลอะไรมันน่าจะง่าย
ส่งไปให้ปั้นเองอย่างเงี้ยเหรออ่าก็คุยกันแล้วกัน
ใช่ค่ะ ใช่
โทรมาคุยนะฮะตามเบอร์ที่ขึ้นเนี่ยแหละครับ
บางทีอยู่ต่างจังหวัดมีใบตองอะไรอย่างงี้
อ่า
อยากลองห่อเอง
ส่งเป็นวัตถุดิบไป
ค่ะ
ส่งส่งไส้ไปส่งแป้งไป
ค่ะ
อ่าลองคุยกันแล้วกันถ้าถ้าไกลๆอะเนาะ
น้องอินมากวนแป๊บหนึ่ง
อ่ะหมดแรงแล้ว
ไป จะไปเอาไอ้นี่แบบแส
<laughs> อ่ามา
ขอปรุงเพิ่มนิดนึง
อ่าเมื่อกี้พี่ตูนชิมไปแล้วเอ่อตอนนี้ปรุง มันต้องยังไงฮะหวานนำ
เกลือ ค่ะเกลืออีกครึ่งช้อน
อ่าแล้วก็ เค็มนิดหน่อยมันก็จะได้ กลมกล่อม
ใช่แม่บอกว่าขนมไทยต้องตัดเค็ม
อ่าใช่ใช่ อย่างผมต้มถั่วเขียวผมยังตัดตัดเกลือเลยเนาะเออ
เค็มนะ ขอโรยน้ำตาลอีกสักนิดหนึ่ง
น้ำตาลอีกสักนิดนึง อันนี้คือปรุงให้รสมันเข้าที่อะเนาะ
ให้รสมันจัดหน่อย
อืม
เดี๋ยวมันไปโดนแป้งเดี๋ยวมันจืด
อ๋อแป้งมันก็จะดูด จะดูดด้วย
ใช่ค่ะ
ก็หมายความต้องต้องให้หวานแหลมขึ้นมานิดนึง
ใช่ค่ะเอาน้ำตาลทรายนะ น้ำตาลทรายมันจะหวานแหลมถ้าน้ำตาลปี๊บมันจะหวานนัว
อืม เพราะว่าเดี๋ยวกินมันมีแป้งอยู่เพื่อกินกับแป้งมันก็จะได้พอดี
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้คืออะไรพี่ตูน
ตอน แบะแซค่ะเอาน้ำน้ำร้อนมาแช่แบะแซมันจะได้เทออกง่ายๆใช่ค่ะ
อ๋อแบะแซมันเป็นถุงอย่างนี้ อ๋ออ๋อเนี่ยจับมันมัน
ถ้ามันเทมันจะติดมือมากเลย
อ่า เพราะนั้นก็เลยเห็นตั้งน้ำอุ่นก็คืออุ่นให้มัน
ใช่ให้มันเป็นน้ำน้ำ
ไม่งั้นมันจะติดโนเนะโนเนะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าแช่ในน้ำอุ่น เดี๋ยวจะเติม จะเตรียมเติมแบะแซแล้วครับ
วันนั้นไปถามไปถามคนมีอายุหน่อยบอกว่า ลุงถ้าหนูจะเทแบะแซให้มันง่ายๆให้มันไม่เปื้อนมืออะหนูต้องทำไงอ่ะ
เออ
เขาบอกว่าตัดถุงสิตัดถุงเลย
<laughs> เออ
ก็เลยลองเอาน้ำร้อนแช่ดูเออมันก็ออกง่ายดี
เออดีแล้วล่ะ เขาเรียกว่างานมันสอนเรา
ใช่ค่ะ
พอมันเกิดความวุ่นวายมันติดมันขัดนั่นแหละคันนี้ <laughs> เอาครับ นี่แบะแซถุงหนึ่งมันปริมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ถุงละหนึ่งกิโลค่ะใส่กิโลครึ่ง
ถุงหนึ่ง เราใส่โลครึ่ง
ใส่เยอะมากก็ไม่ดี
มันหวานใช่ไหมแบะแซเนี่ยมันมีความมีความหวาน
ไม่มันมีความหวานอยู่
อ่าพอแช่น้ำอุ่นได้ที่อ่าออกง่ายเลยเนาะ
มันออกเลย
ไม่งั้นต้องบีบกันเป็น
เปื้อนมือด้วย
เปื้อนมือใช่
เปื้อนมือเปื้อนมีด
ใช่
จะเหลวเลย เหลวเทง่าย
อืม เอ๊ะไส้หวานกับไส้ไส้เค็มเนี่ยอันไหนทำเยอะกว่ากัน
ไส้เค็มค่ะ
ขายดีกว่าเนาะ
ใช่ไส้หวานไม่ค่อยมีคนกิน
แต่เวลาเขาซื้อไปเป็นของไหว้ก็ทั้งสองอย่าง
ใช่ค่ะมันต้องมีติดไปหน่อยนึง
อืม
มาทำให้ ตะหลิวแบบนี้มันไม่ดีหรอก
ปกติเขาเรียกไส้หวานหรือเขาเรียกไส้มะพร้าว
ไส้หวาน
เขาเรียกไส้หวานน่ะนะ
แต่ไส้หวานมันมีหลายอย่างนะมีไส้หวานไส้ถั่ว
นั่นไง เออนั่นไงผมถึงได้ว่า เออเราก็เรียกว่าไส้หวาน มะพร้าว
ใช่แต่ไส้ถั่วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำนะนอกจากเขา
ขนมเทียนไส้ อ๋อ
เขาชอบกินแบบนั้นแล้วก็ทำทำไหว้เองเงี้ย ที่หนู ลองไปซื้อเจ้าอื่นกินดูมันไม่ค่อยเจอไส้ถั่ว
ไส้ถั่วหวาน
ใช่ใช่ไส้ถั่วลิสง
ถั่วลิสงอ๋อ แต่ว่าแต่ว่าที่เห็นข้างหลังนั่นก็คือไส้เค็มของเราใช่ไหม
ใช่อันนั้นเป็นถั่วเหลืองค่ะ
ถั่วเหลืองที่เตรียมทำไส้เค็ม อ๋อนี่มันไอ้นั่นแล้วเนี่ยปั้นง่ายแล้วนะใช่ไหมฮะ
ใช่มันเริ่มจับตัวแล้ว
ใกล้ได้ที่แล้วเนาะ
ค่ะ
นี่ไฟอ่อนเลยเนาะ
ไฟอ่อน
งั้นเดี๋ยวไหม้
ให้มันร้อนทั่วถึง เดี๋ยวมันเสีย
แต่นี้รสรสชาติโอเคแล้วนะที่พี่ตูนรสชาติไม่เพิ่มละ
ค่ะ ไม่ใช่เหรอ
แต่อันนี้เหมือนกับอันนี้เพื่อเพื่อไม่ให้มันเสียง่ายแล้วใช่ไหมที่พี่ตูน
ใช่ค่ะให้มันร้อน
ให้มันความร้อนระอุให้ทั่วถึง เดี๋ยวเสร็จอันนี้ก็คือไปพักให้เย็น
ค่ะ
แล้วรอปั้น
ใช่
เดี๋ยวพี่ตูนใช่เค็มต่อเลยไหม
ค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวก็ต้องเป็นอีกคลิปนึงนะครับเพื่อนเรื่องเรื่องเรื่องสูตรไส้ ดับไฟปะ
ค่ะ
ครับ ดับไฟแล้วคนต่ออีกนิดนึงครับ ได้ที่
ค่ะ
โอเค นี่เราก็ทิ้งให้เย็นเดี๋ยวเราก็จะเริ่มไปปั้นเป็นก้อนกลมๆเป็นไส้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามดู สูตรของไส้เค็มอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ขอบคุณพี่ตูนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ฮะ อ่าดูเนี่ยแต่กำลังปั้นปั้นกันอยู่นี่แหละ นี่นี่ใช่ไหมเสร็จแล้วก็มาปั้นเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่จ้ะ
ก็ปั้นเป็นแบบนี้ เนี่ยอันนู้นพี่พี่แตนก็ปั้นเป็นไส้เค็มอยู่แต่เดี๋ยวไปดูสูตรอีกคลิปหนึ่งครับ สวัสดีพี่แตนด้วยนี่เพิ่งเจอคลิปนี้เพิ่งเจอพี่พี่ เอ่อเรียกพี่ตูนก็ไม่ได้เพราะจะซ้ำกัน อะไรนะพี่พี่ตูนจะเรียกกันว่าทองอิน ไม่งั้นพอตะโกนเรียกตูนเดี๋ยวหันทั้งคู่ <laughs> อ่านี่ครับเขาก็ขึ้นมาอันอันอันนี้อันนี้อันนี้เสร็จแล้วนะไส้เค็มแต่เดี๋ยวคลิปหน้าเพื่อนๆไปดูสูตรนะฮะ
อันนั้นแป้งนะคะ
ก็เนี่ยทำเยอะขนาดไหนพี่แตนอ๋อไม่ใช่อันนี้แป้งแป้งที่จะห่อแป้งที่จะห่อ พูดผิดขออภัยด้วยฮะอันนี้แป้งที่เตรียมจะห่อ นะครับ อ่า เอ๊ะแป้งเราเราทำให้เขาดูไปยัง
ยังค่ะเดี๋ยวหนูผสมให้ดูก็ได้
อ่าเดี๋ยวผสมให้ดู อ่าเดี๋ยวแป้งก็จะมีคลิปนึงครับเพื่อนๆเดี๋ยวผสมให้ดูแต่ แต่จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยมีคลิปไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว แต่เพื่อนๆบอกว่าไม่ละเอียดก็เดี๋ยวนี่ฮะพี่พี่ตูนบอกว่ามา จะได้รู้ว่าเราทำยากทำง่ายขนาดไหนแล้วมันจะอร่อยไม่อร่อยก็ดูจากตรงนี้ ส่วนการมาชิมก็ติดต่อตามเบอร์หรือจะสั่งซื้อก็ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี่ครับหรือด้านล่างคลิปก็มีนะฮะ คุยกับพี่ตูนได้เลยนะ ตามกำหนดวันเวลาตามนี้นะครับแล้วก็หน้าร้านก็มีขายอยู่หน้าร้านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มาซื้อปลีกกันได้เลยครับเจอกันคลิปต่อไปครับ เพื่อนครับสวัสดีครับ เซโดสวัสดีครับ สวัสดีครับตอนสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ดับปะบ๊ายบายด้วย